อโรคยาปารมาลาภาควายบ่มีโรคเป็นลาภอันอร่อยช่อง YouTube P&P Channel สินำพาพี่น้องไปยังเมืองปากเซเมืองเอกของแขวงจำปาสัก แขวงจำปาสักนั้นอยู่ภาคใต้ของลาวนะครับพี่น้องทางออกที่สะดวกที่จะไปแขวงจำปาสักนั้นคือออกทางช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผู้ใดบอกว่าประเทศไทยเฮาบ่มีทางออกพี่น้องครับอยากให้มาเบิ่งครับช่องเม็กอำเภอสิรินธรข้าพเจ้าและสหายออกเป็นประจำเมื่อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งปากเซในวันนั้นเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นปากเซในวันนี้ครับ วันที่เฮายังเดินทางไปมาหาสู่กันได้นะครับยังบ่มีโรคโควิดระบาดเห็นสองข้างทางครับอืมกำลังแปลงทางครับกำลังปูยางนะครับเป็นการพัฒนาเมืองเอกของภาคใต้ของลาวนะครับคือเมืองปากเซนะครับเมืองเอกคือเมืองปากเซเมืองปากเซนั่นเป็นศูนย์กลางทุกอย่างครับพี่น้องบอกได้คำเดียวว่าเป็นศูนย์กลางทุกอย่างศูนย์กลางความเจริญศูนย์กลางเอ่อเศรษฐกิจการศึกษานะครับค้าขายเศรษฐกิจก็ร่วมกันอะยะไว้นี่คือเมืองปากเซแขวงจำปาสัก เมื่อเมืองปากเซเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจการศึกษานะครับวัฒนธรรมการท่องเที่ยวทางภาคใต้ของลาวก็เลยมีการพัฒนาอย่างเอ่อเต็มที่ครับอย่างเอ่อเอาให้ถึงขีดสุดเลยทีเดียวเมื่อนั้นพี่น้องจะสังเกตว่ามีการแปลงทางนะครับเนาะขยายทางนะครับปูยางเข้าไปในเมืองปากเซพี่น้องจะได้เห็นการพัฒนาอีกหลายอย่างครับในในเมืองปากเซในวันนั้นว่าซั่นเถาะไปปากเซวันนั้นก็ได้เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งใกล้สี่แยกตลาดดาวเฮืองสี่แยกดังกล่าวมีการพัฒนามีการซ่อมแปลงทางมีการซ่อมแปลงเอ่อท่อระบายน้ำข้างทางว่าเถาะเอ่อกำลังพัฒนาถึงขีดสุดเลยทีเดียววันนั้นของปากเซ ปากเซวันนั้นก็ยังมีการสร้างวงเวียนนะครับเด้อวงเวียนสี่แยกตลาดดาวเฮืองตรงสี่แยกตลาดดาวเฮืองนี่การจราจรคับคั่งเลยทีเดียวชั่วโมงเร่งด่วนนั่นรถติดเพิ่นก็เลยมีการสร้างวงเวียนมาเถอะอยู่ตรงสี่แยกตลาดดาวเฮืองใกล้ๆขัวมิตรภาพลาวญี่ปุ่นนั่นล่ะเนื่องจากว่าเป็นงานวิจัยของทางประเทศพัฒนาแล้วเนาะการที่มีวงเวียนนั้นเขาเชื่อว่าเป็นการระบายรถได้ดีนะครับรถก็สิบ่ค่อยเกิดอุบัติเหตุในวงเวียนเพราะว่ารถทุกคันเวลาเข้าวงเวียนสิแล่นช้าแล่นค่อยบ่แล่นไวว่าซั่นเถาะแล้วก็บ่ต้องมีไฟแดงถ้ามีวงเวียนเนื่องจากว่ารถที่อยู่ทางขวา ให้ไปก่อนถ้าในเมืองไทยเนาะแต่วงเวียนอยู่ปากเซแขวงจำปาสักนี่ก็ต้องให้รถอยู่เบี่ยงซ้ายไปก่อนคือรถที่อยู่ในวงเวียนนั่นให้ไปก่อนรถที่อยู่นอกวงเวียนต้องหยุดมันเถอะ ทุกคนก็ต้องรู้นะครับเป็นสัญลักษณ์ทั่วโลกถ้าเข้าวงเวียนก็คือรถให้รถที่อยู่ในวงเวียนต้องไปก่อนนะ วงเวียนนั่นก็นำมาใช้แก้ปัญหาจราจรณเมืองปากเซ ที่มี ความเจริญรุ่งเรืองและก็จราจรคับคั่ง ในวันนั้น ที่พี่น้องเห็นไฟอยู่ไกลๆนั่นคือขัวมิตรภาพลาวญี่ปุ่นเด้อเอ่อถ่ายตอนกลางคืนมันก็สิมีแสงไฟ ประดับประดานำขัวมิตรภาพดังกล่าวอันนี้เฮาถ่ายจากห้องพักนะครับพี่น้อง ห้องพักโรงแรม เอ่อยามมื้อเช้าวันเถาะถ่ายไปทางตลาดดาวเฮือง หลังคาเฮือน เห็นที่กำลังก่อสร้างอยู่แคมป์ของอันนั้นก็คือบ้านเจ้าของเอ่อเจ้าของธุรกิจกาแฟดาวเฮืองเนาะเพิ่นบ้านเพิ่นอยู่ปากเซ นี่ล่ะบ้านเพิ่นอยู่ปากเซ เอ่อเจ้าของเพิ่นก็สิว่าเป็นบ้านนั่นแหละแต่ว่าข้าพเจ้าไปเห็นแล้วมันเป็นพระราชวังเด้อมันบ่แม่นบ้านนั่นเถอะงบประมาณในการก่อสร้างนั้นมหาศาลนะครับวันเวลาในการก่อสร้างก็ใช้เวลาโดนใช้เวลานานนะครับ มีการแก้แบบกันมากมายอุตลุเลยทีเดียวว่าซั่นเถอะ วิวที่เห็นอยู่ขณะนี้ก็คือวิวแม่น้ำของเนาะ นี่ถ่ายจาก ห้องพักห้องแรมมันเถอะใกล้ๆกับสี่แยกตลาดดาวเฮือง เอ่อปากเซในวันนั้นนั่นเถอะวันที่เฮาเดินทางไปได้เดินทาง ไปท่องเที่ยวได้นะครับ อันนี้คือบรรยากาศปากเซในวันนั้นนะครับเป็นวิวแม่น้ำของ เอ่อวิวตลาดดาวเฮืองว่าซั่นเถอะ เอ่อทางเส้นนั้นเห็นบ่ครับพี่น้อง อันนี้คือวงเวียนกำลังก่อสร้างเด้อรถหลายๆนั่นคือสี่แยกตลาดดาวเฮืองว่าเถอะ เอ่อ มีคลินิกเสริมความงามอันนึงไปจากเมืองไทยนะชื่อว่าวุฒิศักดิ์ป้ายสีน้ำเงินนะพี่น้องวุฒิศักดิ์คลินิก ว่าเถอะ เอ่อคนปากเซบ่เอ่อ ส่วนหนึ่งมีกำลังซื้อวันเถอะมีกำลังซื้อธุรกิจด้านความงามนะครับ กำลังเจริญรุ่งเรืองกำลังบูมในประเทศลาววันเถอะ เอ่อวุฒิศักดิ์คลินิก คลินิกเสริมความงามจากประเทศไทยก็ได้เดินทางไปปักหลักให้บริการอยู่ณ สี่แยกตลาดดาวเฮืองอยู่ใกล้ วงเวียนนะครับ อันนี้ก็บ่ได้มาโฆษณาให้เพิ่นดอกพี่น้องมาเว้าให้พี่น้องฟังซื่อๆว่าธุรกิจเสริมความงามนั้น เอ่อกำลังมาแรงเหลือเกินในสปป.ลาววันเถาะ พี่น้องจะเห็นว่า ทางก็กำลังสร้างแปลงนะครับสร้างแปลงใหม่เด้อ แล้วก็เอ่อ ท่อระบายน้ำพี่น้องท่อระบายน้ำนั่นที่เห็นนั่นเลิกคักขนาดเด้อครับก็กำลังซ่อมแปลง เอ่อกำลังพัฒนามันเถาะ สรุปว่ากำลังเฮ็ดท่อระบายน้ำเทถนนใหม่เททางใหม่ทางกับปูซีมั่งว่าเถอะ ทางปูซีมั่งแล้วก็วงเวียนตลาดดาวเฮืองก็กำลังก่อสร้าง ปากเซในวันนั้น พี่น้องเห็นท่อระบายน้ำบ่ครับเป็นหลุมลงไปนั่นเลิกบักขนาดได้นี่ เมื่อนั้นยังเฮ็ดบ่แล้ว เวลาในการเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่ที่ปากเซนั่นใช้เวลาโดนพี่น้อง ข้าพเจ้าไปเจอนี่ว่ามันสองปีสามปีพุ่นนี้ก็ยังเฮ็ดก่อสร้างอยู่แต่กับ ไทบ้านเพิ่นกับ เบิ่งแล้วเขาเจ้าก็อยู่แบบเรียบง่ายสบายบ่เดือดร้อนว่าซั่น บ่มีความรู้สึกว่าโอ้ยยามใดสิแล้วน้อแล้วคือนั้นแล้วแท้น้อสิแล้วไวบ่น้อบ่บ่มีอารมณ์นั้นบ่มีความรู้สึกนั้นว่าซั่นเถาะ เอ่อคันอยู่บ้านเฮาเมืองไทยเฮาบ่ได้แล้วครับ เออ คนละเรื่องคนละอารมณ์เลยทีเดียว ชาวบ้านที่ทำธุรกิจก็ทำไปชาวบ้านที่ค้าขายก็ขายไป พี่น้องขายเครื่องในตลาดก็ขายไปว่าเถอะอันนี้คือฮ้านเฝอนะครับฮ้านเฝอในตำนานฮ้านเฝอเจ้าประจำไปยามใด ต้องได้กินนะครับคันมันบ่ได้กินเฝอฮ้านนี้ก็คือไปบ่ฮอดปากเซว่าซั่นเถอะ งานก่อสร้างซ่อมแปลงทางล่าช้ากะบ่มีอารมณ์นะครับกะบ่มีความหมายบ่สามารถไปกระตุ้นอารมณ์ให้เพิ่นหงุดหงิดได้ว่าซั่นเถอะอยู่หั่นขายไป ขายเฝอก็ขายไปขายเครื่องในตลาดก็ขายไป หมู่เจ้าก่อสร้าง ก็ก่อสร้างไปใช้เวลาสองปีสามปีก็เรื่องของหมู่เจ้าเรื่องของก่อสร้าง อันนี้คือคฤหาสน์ของเจ้าของธุรกิจกาแฟดาวเฮืองพี่น้องอีกด้านหนึ่งมุมหนึ่งวันเถอะ ปากเซในวันนั้นอัตราแลกเปลี่ยนเงินนะครับ หนึ่งพัน ได้ สองแสนห้าหมื่น เด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งพัน บาทไทยได้ สองแสนห้าพัน กีบเท่านั้นเด้อ อัตราแลกเปลี่ยนในปัจจุบันนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทไทยได้ถึง สามแสนห้าหมื่น เด้อพี่น้องเด้อ สามแสนห้าหมื่น กีบเลยทีเดียว ไผสนใจสิเดินทางท่องเที่ยวก็เตรียมตัวให้พร้อมกันแล้วกันหลังโควิดจบ
ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามกันมาจนจบนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้พี่น้องนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี